ตรงหน้าวันทยหัตถ์ ยกอก อึบ อึบอึบ อึบ ยกอกอึบ
บุคคลท่ามือเปล่า ท่านั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์ ท่าฝึกพระราชทาน ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้ในโอกาสปฏิบัติหน้าที่รักษาการและยามถวายพระเกียรติ กรณีเมื่อพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เสด็จผ่านในระยะใกล้ประมาณ สามถึงห้า เมตร คำบอกเป็นคำบอกเป็นคำคำ ใช้คำบอก นั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์ทำ หรือสั่งแบบรวดว่า อึบอึบ เมื่อได้ยินคำบอกนั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์จังหวะ หนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติดึงเท้าซ้ายไปด้านหลังเล็กน้อย โดยไม่เสียลักษณะท่าทาง ส้นเท้าซ้ายเปิด มือซ้ายแตะอยู่ที่ตะเข็บกางเกง มือขวาปฏิบัติท่าวันทยหัตถ์ สายตามองตรงไปด้านหน้าในแนวระดับ ในกรณีที่ผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติท่าแลขวาหรือแลซ้าย อยู่ให้สะบัดหน้ามองตรงก่อนปฏิบัติจังหวะหนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอกนั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์จังหวะ สอง ให้ผู้ปฏิบัติดึงเท้าซ้ายไปด้านหลังอีกเล็กน้อย เพื่อสะดวกต่อการนั่งคุกเข่า แล้วนั่งคุกเข่าซ้ายลง ให้ขาขวาท่อนบนและล่างตั้งฉากกัน ส่วนอื่นๆของร่างกายยังอยู่ในลักษณะเดิม เมื่อได้ยินคำบอกนั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์จังหวะ สาม ให้ผู้ปฏิบัติสะบัดหน้าไปในทิศทางที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จ ส่วนอื่นๆของร่างกายอยู่ในลักษณะเดิม หมายเหตุ เมื่อผู้ปฏิบัติอยู่ในท่านั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์สามารถปฏิบัติในท่าแลขวาและแลซ้ายได้ โดยการปฏิบัติท่ายกอกและสะบัดหน้าไปในทิศทางที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จ
ตรงหน้าวันทยหัตถ์ ยกอกอึบ นั่งคุกเข่าจังหวะหนึ่ง จังหวะสอง ยกอก อึบ ตรงหน้าวันทยหัตถ์ ยกอก อึบ อึบอึบ อึบ ยกอกอึบ